เอานะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาคลิปนี้มาใหม่อีกรอบนะครับก็ accident ไปนะครับ สำหรับสูตรโบราณนะครับหลายคนที่รอคอยอยู่นะครับหลายคนที่รอคอยอยู่นะครับสูตรโบราณนะครับ งวดนี้นะครับที่ผมวงไว้ก็คือมันตัวเด่นตัวไม่ไม่มันมันตรงกันนะครับมันตรงกันกับ นี้ดูเลยนะครับดูให้เต็มนะครับสามสูตรนะครับสามสูตรสำหรับสูตรโบราณบางครั้งมันก็เข้าสามตัวแนวนี้บางทีก็เข้าแนวนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับดูวันที่ด้วยนะครับวันที่สิบหกนะครับทับเก้าทับหกสี่นะครับสิบหกกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้ของพระอาจารย์นะครับเลขพระอาจารย์เนี่ยสูตรพระอาจารย์ให้เน้นงวดนี้นะครับเป็นเลขวิ่งนะครับวิ่งนะครับเน้นย้ำนะครับทุกตัวนะครับเป็นแนวทางในการลุ้นกันเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หกสามนะครับพระอาจารย์ให้มาหกสามนะครับ ของคุณตาขำนี่ฟังให้เข้าใจนะครับคุณตาขำนะครับเป็นเลขวิ่งนะครับหลังๆพักหลังมามันจะชอบออกบนนะครับตัวเด่นก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับตัวเด่นก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ สามตัวก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบสูตรคุณตาขำนะครับ งวดนี้นะครับ ศูนย์อะไรนะครับศูนย์จะมาไหมแต่ทุกรอบนะครับถ้าเด่นนะครับบางบางครั้งตัวเด่นก็บางครั้งก็มาบางครั้งก็มาเป็นตัวรองนะครับถ้ารองมาก็จะเป็นหนึ่งนะครับหรือจะเป็นเก้ามาเก้าอะไรนะครับหรือจะเป็นเก้าหกนะครับหรือจะเป็นเก้าสาม นี่หรือจะเป็นเก้าสองเนี่ยมันตรงกันนะครับตรงกันกับของคุณตาขำนะครับ สูตรตัวนี้ตรงกันนะครับ นี่ ท่านผู้ชมดูนะครับเก้านี่มันตรงกันนะครับนี่ สังเกตสองสูตรเก้านะครับแล้วก็มีหกนะครับรู้สึกว่าจะมาแรงนะครับทั้งเก้า นี่ถ้ามา ถ้าเก้ามานะครับถ้าเก้ามาจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหรือเปล่าถ้าหกของพระอาจารย์มาจะเป็นหกอะไรนะครับ หกเก้านะครับหรือจะเป็นหกเก้าหรือจะเป็นหกเจ็ดตามสูตรโบราณหรือจะเป็นหกสอง อ้าวก็ว่ากันไปนะครับก็ เอาดูนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเพื่อใจความนะครับสามสูตรนี้นะครับเข้าต่อเนื่องนะครับเข้าต่อเนื่องนะครับเป็นเลขวิ่ง นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับเอาแบบสั้นๆได้ใจความนะครับลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับชอบก็ลองเอาไปดูนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับวันที่สิบหกจะมาตามคาดมาเหมือนทุกงวดหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ